สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เจอกันโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ก็จะให้มาดูตัวเลขของหลายสำนักนะคะ เลขเด็ดๆนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ ก่อนอื่นก็ให้ดูเลขความฝันของแอดเองนะคะ ก็คือเมื่อคืนนี้ไม่ได้ฝันนะคะ ก็คงจะฝันแค่ครั้งเดียวก็ ก็คงอาจจะให้แล้วให้เลยก็ได้นะคะ ก่อนอื่นก็ฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ไปดูตัวเลขเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวเลขที่แอดฝันนะคะ ฝันตอนเช้านะคะ เพราะว่าแอดหยุดงานก็เลยฝันตอนเช้า ส่วนตัวเลขที่เห็นชัดเจนนะคะ ที่มีในฝันมีผู้หญิงนะคะ ยื่นกระดาษให้นะคะ แล้วก็ถามว่าได้เลขหรือยัง เราก็เลยตอบว่ายังยังไม่ได้เลย ยังไม่มีตัวเลข เขาก็เลยยื่นกระดาษให้นะคะ แอดก็เลยมองไปเห็นแปดเก้าศูนย์แล้วก็ห้าเก้าศูนย์ในฝันก็จำได้แม่นนะคะ พอตื่นมาก็จำตัวนี้ไม่ได้นะคะ ว่าเป็นแปดเก้าศูนย์หรืออะไรนะคะ แต่จำแม่นก็คือห้าเก้าศูนย์นะคะ ตัดเอาด้วยนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะห้าหกศูนย์แล้วก็ตัดเอานะคะ มีเก้าศูนย์มีแปดศูนย์มีหกศูนย์มีห้าเก้านะคะเก้าแปดเก้าศูนย์แปดหกศูนย์นะคะ ส่วนนี้ตัวเก่านะคะหกศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ ที่เอสจะไม่ทิ้งเลยนะคะ ไปหาลอตเตอรี่มาก็ได้แค่ไม่กี่ใบนะคะ นี่นะคะเจ็ดเก้าศูนย์หาได้สองใบค่ะ ได้ตัวสลับกันเนาะได้แปดหกศูนย์ค่ะศูนย์เก้าห้าค่ะ เพราะว่าเป็นเลขที่ดังมากนะคะ พวกเก้าห้าเก้าศูนย์หกศูนย์นี่นะคะ แล้วเลขก็อั้นเต็มเกือบหมดทุกตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไต่ตองให้ดีนะคะ เราเล่นสามตัวดีกว่านะคะยี่สิบบาทเราก็ได้เงินหมื่นแล้วนะคะ ต่อไปนะคะให้ดูหมายเลขของปู่ตานะคะแม่ครูหอมหวนนะคะ ของปู่ตานะคะต่องวดนะคะให้หนึ่งศูนย์แปดเก้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็เก้าเจ็ดนะคะตัดเอาด้วยนะคะ ปู่บอกว่ารางวัลที่หนึ่งมีเลขท้ายอยู่ <coughs> คือเลขเก้านะคะ เลขท้ายมีเลขเก้านะคะแล้วโค้งสุดท้ายปู่มาย้ำให้ ห้า ห้าศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งห้า บางครั้งตัวตัวเน้นของปู่ก็ไม่เข้านะคะ อาจจะเข้าตัว ตัวที่ไม่เน้นนะคะเหมือนสองศูนย์นะคะ ซึ่งปู่ก็ บอกถูกทุกงวดนะคะเพียงแต่ว่าแล้วแต่บุญวาสนาเนาะใคร ซื้อถูกมีโชคเราซื้อก็โดนตัวที่ออกนะคะ ตัดเอานะคะมีเก้าศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ ห้าเก้าค่ะ ของน้องวันนะคะแม่ ลูกของแม่ครูหอมหวนนะคะ ตัวที่เขาชอบห้าเก้า เก้าศูนย์ เจ็ดเก้า หนึ่งห้า หกศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดเก้าเจ็ดนะคะ นี่นะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ทุกใบนะคะแคปแคปหน้าจอแล้วดูว่าตัวเลขไหนที่มาเยอะหรือ ชื่นชอบตัวไหนนะคะของป้านีสูตรป้าปราณีนะคะไม่เคยหลุดนะคะยังไม่เคยหลุดนะคะ เลขหกตัวสามารถจับเองได้นะคะ มีศูนย์มี หนึ่งมีเจ็ดแปดสี่ห้านะคะ นี่เลขที่เขาจับให้นะคะ เลขที่จับให้นะคะ ศูนย์ห้าหนึ่งห้า สามตัวเก้าหนึ่งห้าสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งห้า บน วิ่ง บนวิ่งห้า ล่างศูนย์ นี่นะคะ ของแม่ครูปู่ดำนะคะ โค้งสุดท้ายมาแล้วนะคะ แม่ครูเน้นที่ศูนย์แปดศูนย์เก้านะคะ แล้วก็สองเจ็ดสองเก้าค่ะ คือตัวเน้นแต่ตัวรองก็ไม่ทิ้งนะคะ เก้าเจ็ดแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง หรือสามสามารถจับเองได้นะคะ ภายในเลขสี่ตัวนะคะ งวดที่แล้วเข้าสามตัวนะคะ โอปอนะคะ โอโอปอจากช่องใหญ่นะคะ ฝันแม่นนะคะ งวดที่งวดนี้ก็ เน้นที่เก้าห้านะคะ เก้าห้าหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ เลขพญานาคนะคะของพี่แซมนะคะสามตัวชุดเดียวนะคะเจ็ดเก้าศูนย์ ล่าง ก็คือเป็นชุดที่เขาโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ล่างเก้าห้ากับหนึ่งศูนย์นะคะ ระวังหกด้วยนะคะ <coughs> แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ของภูมิน้องจีนะคะพระธุดงค์ให้ต่องวดเจ็ดห้านะคะ ภูมิเจ้าที่เจ้าของที่ ได้มาสองศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์สี่ตัดเอานะคะตัดเอาโค้งสุดท้ายภูมิเจ้าที่ เน้นย้ำที่ สามสี่เก้าของน้องต้าก็เก้าห้าค่ะ ระวังหกนะคะ แคปเลยค่ะ เลขวิ่งสายทหารนะคะวิ่งแปดกับเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสายด่วนวงใน เก้าสองเก้าศูนย์แปดเจ็ดแปดเก้าค่ะ <coughs> พี่ฟ้าคนฝันแม่นนะคะจากช่องโชคโชคดีชาแนลนะคะ เห็นเลขลอยมานะคะสองหกหรือสองเก้านะคะ ทะเบียนรถที่ฝันเกี่ยวหนึ่งเก้าศูนย์นะคะ <coughs> พี่คนนี้เขาก็ถูกหวยหลายงวดติดแล้วนะคะ งวดที่แล้วเห็นเลขลอยสองเก้า อาจารย์เนี้ย หลังจากที่เข้าศูนย์เจ็ดเต็มๆนะคะงวดนี้ก็ ไม่มีเปลี่ยนนะคะแล้วก็สามตัวแปดห้าแปด ศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะ พ่อเงินนะคะฝันว่าจับกบแล้วกบพูดได้นะคะบอกให้ถ้าปล่อยเขาเขาจะให้เลขเลยบอกเลขเก้าเจ็ดนะคะการหกเจ็ดนะคะฝันรอบสองกุมารอยากดูโทรทัศน์เลยกด กดช่องห้าเก้าเจ็ดค่ะ กุมารสุดหล่อนะคะ พ่ออนันต์นะคะ เข้าหลายงวดติดนะคะ ปู่ให้ไปเอาลอตเตอรี่ ปู่ให้ลอตเตอรี่สองใบ เลขท้ายเจ็ดเก้าค่ะ ให้เจ็ดเก้าและมีสามศูนย์นะคะ โค้งสุดท้าย ได้เก้าห้าศูนย์กันที่หกห้าศูนย์นะคะ ตัดเอานะคะ ส่วนนี้เลขทูบนะคะสี่สองเจ็ดค่ะ พ่อนั้นเข้าหลายงวดติดนะคะ น้องน้ำทิพย์นะคะ โค้งสุดท้ายเน้นที่แปดสามนะคะ มีสองชุดนะคะแปดสองและแปดสาม นี้ให้ต่องวดนะคะ งวดที่แล้วน้องให้เก้าสองนะคะสองเก้าเก้าสองค่ะ เด็กมีเซนส์นะคะ เซียนบุรีรัมย์นะคะ เน้นที่ รีบไปไวก่อน บนล่างวิ่งแปดกับเก้านะคะ เน้นที่แปดเจ็ดเก้าเจ็ดค่ะ ยายน้อยฝันแม่นนะคะ ให้ต่องวดแปดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่ตัดเอานะคะแปดศูนย์ศูนย์สี่ นกร้องงวดนี้ร้องบอกแค่เลขเก้าตัวเดียวนะคะ เจ๊น้อยก็เลยจับให้เป็นเก้าศูนย์หกศูนย์นะคะ น้องปอเปียะนะคะ ลูกของเดือนสกาวนะคะ บอกศูนย์หกกันศูนย์เก้าด้วยนะคะ เลขของน้องมีหนึ่งหกห้าศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์ค่ะ เลขเจ๊ฝันแม่นเข้าหลายงวดติดนะคะ <coughs> ฝันเห็นพระนั่งรถมาเคาะกระจกแตกนะคะ ทะเบียนสามศูนย์หกหนึ่ง รถที่พระเคาะกระจกแตกเป็น เก้าสองเจ็ดค่ะ เจ๊ตีตัวเลขเป็นได้เก้าสองแปดเก้าศูนย์แปด เลขพระที่ให้เจ๊มาวิ่งหกมีสาม โทษค่ะ มีศูนย์สามหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด ตัวตัวขีดคือตัวเน้นนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เซียนชัยภูมินะคะ นับถือพญานาคจนรวยนะคะ โค้งสุดท้ายเน้นที่เก้าหนึ่งแปดเหมือนเดิม แล้วก็ให้มาแปดเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งเก้า ของปู่ยอดนะคะ <coughs> เลขธูปวันบวงสรวงนะคะ ได้สองเก้าสาม ผีเข้าทรงบอกวันที่บวงสรวงห้าเก้าศูนย์ ผีนางไม้มาบอกโค้งสุดท้ายหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่ค่ะ นี่นะคะ ทุกตัวเลขนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ แล้วก็ตัวเลขก็จ่ายครึ่งเต็มไปหมดเลยนะคะ เราต้องพิจารณาดูให้ดีนะ เงินทองหาหายากมากนะคะ แล้วก็ซื้อเลขที่แอดฝันแค่นั้นนะคะ ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอให้ได้จับเงินล้านเงินแสนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ